ต้องบอกว่าร้อนนิดนึงนะครับมันกลางแจ้งนะแต่ว่าสีนี่ไม่ได้ติดเท้านะครับเราจะทำการทำความสะอาดแล้วก็ลงสีตรงนี้ลงไปแล้ว3รอบนะครับทั้งหมดนี้ผมยืนไม่ไหวแล้วผมขอยืนข้างล่างก่อน ร้อนด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะงงว่าเราค้ำกับอะไรตรงนี้เราลงเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ทำการเทตอหม้อเราเทใหญ่เลยแล้วก็ทำการวางเพจแล้วก็ฝังพุกนะครับตรงนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจัดเสร็จเนี่ยจะเป็นสวนป่าอเมซอนนะครับจะมีหมอกน้ำลงในเวลาที่เราตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็สามารถปรับเมนวดได้ด้วยตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับก็คือ ลักษณะในการแต่งสวนแบบ ไม่ต้องเยอะมากนะครับไม่ต้องแบบให้มันรกมากนะคุณผู้ชม ครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่กับรายการมือโปรโชว์สร้างบ้าน ต้องบอกนะครับว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านหรือแฟนคลับ FC เนี่ยถามกันมาเยอะเลยนะครับว่าบ้านคุณโบ๊ทถึงไหนแล้วนะครับทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ผมไม่ได้ถ่ายบ้านตัวเองเลยนะครับแต่ผมมาคุมงานเนี่ยเกือบทุกวันเลยนะครับเนื่องจากนะครับในส่วนนี้นะครับเราทำกันหลายส่วนเลยในวันนี้ผมจะถ่ายหลาย ๆ คลิปเลยให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับใครที่เรียกร้อง request เข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันต้องบอกว่าในงานอัปเดตเนี่ยหลังนี้นะครับทำทั้งการต่อเติมนะครับการตกแต่งภายในนะครับการจัดสวนนะการทำสระว่ายน้ำนะโอ้โหแล้วยังมีอีกหลาย ๆ อย่างเลยคุณผู้ชมจะมาให้ความรู้กันแบบเต็ม ๆ เลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับการทำพื้นไม้เทียมนะครับในระหว่างการจัดสวนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินเข้ามานะครับด้านหลังผมตรงนี้นะครับเป็นหญ้านะครับต้องบอกว่าหญ้าตรงนี้เราจะเอามาปูสนามรอบๆเลยหญ้าตรงนี้นะครับมีหลายแบบนะครับแต่หญ้าที่เราใช้เนี่ยก็คือหญ้าพาสพาลัมบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับว่าหญ้าพาสพาลัมคืออะไรปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้นวลน้อยหญ้าญี่ปุ่นนะครับโดยส่วนมากเลยเขาจะใช้2อย่างนี้แต่นี้ผมใช้แบบพาสพาลัมพาสพาลัมคือหญ้าที่มันเขียวแบบจัดๆเลยคุณผู้ชมแล้วก็ราคาจะสูงกว่าอย่างอื่นนะตอนนี้นะครับอันนี้คือแผ่นหญ้านะครับที่เราทำการรอที่จะปูนะครับแผ่นหญ้าเนี่ยเวลาเขาเลี้ยงนะครับเขาจะเลี้ยงกันเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับเป็นม้วนแบบนี้เลยนี่ ขออนุญาตกางออกนะนี่จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมดู นี่จะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นแผ่นยาวๆอย่างนี้เลย นะครับแล้วด้านหลังของมันเป็นแบบนี้นี่ จะมีรากนะครับแล้วก็มีดินสามารถปูลงไปได้เลยนี่นะครับ แผ่นหนึ่งนะครับจะยาวประมาณ1เมตรนะครับคูณ60เซนโดยประมาณนะครับตรงนี้นะเมตร1เมตร20คูณ60เซนโดยประมาณนะครับตรงนี้นะครับเป็นกองหญ้าพะเนินเทินทึกเลย เรากำลังให้น้ำมันอยู่นะครับนี่เลยให้น้ำมันอยู่ตรงนี้นะผมจะบอกให้เลยว่าเราจะต้องเลี้ยงไว้ก่อนนิดนึงนะถ้าเราไม่ให้น้ำเลยนะครับจะเกิดปัญหาได้นะครับก็คือมันอาจจะตายได้เลยนะตรงนี้นะครับเราก็จึงทำการให้น้ำนะครับเพื่อรอปูนะครับรอปูนะตรงนี้เราให้แบบชุ่มๆเลยคุณผู้ชม นี่นะครับ ให้แบบชุ่มๆเลย ใครที่อยากจัดสวนอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรารับจำกัดนะ เรารับแค่1ต่อ1ก็คือรับแค่หลังเดียวเสร็จแล้วก็ค่อยอีกหลังต่อไปนะครับ เราไม่รับซ้อนนะ ตรงนี้นะครับ การจัดสวน เพราะว่าการจัดสวนเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับ ต้องดูพันไม้ดูอะไรหลายๆอย่างนะครับ และที่สำคัญก็คือมันจะไป match กับพื้นไม้เทียมที่ผมกำลังจะพาไปดูคุณผู้ชมนะตรงนี้เอารดน้ำไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ พักไว้ตรงนี้ก่อนหญ้าตรงนี้เดี๋ยวรอการปู แต่มีบางส่วนที่ปูไปแล้ว เดี๋ยวจะพาเดินไปนะครับ ตามมาครับ ด้านหลังของผมคุณผู้ชมก็คือหญ้าที่เราปูไปแล้วบางส่วนนะครับ เป็นหญ้าพาสพาลัมนะ ตรงนี้สังเกตนะครับ มันจะเขียวค่อนข้างเยอะเลย อันนี้เพิ่งปูใหม่ๆนะครับ มันอาจจะมีกระดำกระด่างกันบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันฟื้นก่อนนะครับ พอมันฟื้นเสร็จเนี่ยมันก็จะคืนตัวนะ นี่สปริงเกอร์เรามาแล้วดิ โอ้โห ขอปรับมาตรงนี้หน่อยได้ไหมฉีดไปตรงหญ้าหน่อยครับ ขอบคุณครับ ตรงนี้นะครับเราใช้ระบบรดน้ำอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากเรียนรู้เกี่ยวกับระบบรดน้ำอัตโนมัติเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ห้องเครื่อง แต่ว่ายังไม่ลง detail ลึกแล้วกันนะครับ เอาไว้ตอนต่อๆไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาลงให้ เพราะว่าผมตั้งเวลาด้วย timer นะครับ เอาเป็นว่าไปดูกันก่อนไหมเอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ ระบบรดน้ำอัตโนมัติเนี่ยมันจะมีแบบรอบๆเลยคุณผู้ชมรอบๆตรงนี้เลยนะครับ แต่ด้านหลังตรงนู้นนู่นพื้นไม้เทียมที่ผมกำลังจะพาไปแนะนำค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ 8 เมตรคูณประมาณ 5 กว่าๆนะครับ โดยประมาณนะฮะ ก็คือตรงนี้จะเป็นพื้นไม้เทียมแต่ก่อนเป็นพื้นไม้เทียม เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องก่อนว่าระบบรดน้ำเป็นยังไง ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในห้อง control นะครับ ต้องบอกว่าอาคารนี้ผมสร้างมาคุ้มจริงๆนะคุณผู้ชม ไปดูอาคารก่อนถอยเดินถอยหลังไปนิดนึงตากล้อง นี่คุณดูอาคารของผม มันจะ match กับโรงจอดรถเลยคุณผู้ชม นี่นะครับ นี่คืออาคารห้อง control นะ สูง 1 ชั้นนี่แหละนะครับ แล้วก็ออกแบบดีไซน์ให้แบบ modern เข้ากับตัวบ้านตรงนี้ ที่จอดรถนะครับโรงจอดรถเป็นรถ luxury นิดนึงนะครับ เดี๋ยวกำลังหาตังค์ซื้อรถมาจอดนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ ตรงนี้นะครับห้อง control ห้อง control ตรงนี้นะครับ ทีแรกเนี่ยก็จะมีคนมาถามผมว่าทำไมผมลงทุนสร้างห้อง control เนี่ยทำไมมันดูใหญ่จัง มันดูแบบไอ้นั่นจัง เนื่องจากให้มัน match กับตัวบ้านคุณผู้ชม แล้วก็ต้องบอกว่าทุกอย่างในการสร้างในการดีไซน์มันต้อง match กันนะครับ ห้อง control ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น เครื่องกรองน้ำของสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยคุณผู้ชม จะประกอบด้วยหลาย ๆ ส่วน ตรงนี้เป็นตัวปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำเราเป็นทั้งหมด 2 เครื่องนะครับ มีจากุซี่ด้วยแล้วก็ปั๊มเข้าระบบด้วย ด้านบนนี้เป็นเครื่องทำเกลือนะครับ นี่นะครับ ต้องเป็นสระน้ำเกลือนะ ตรงนี้เป็นตู้ control ตู้ control เนี่ยจะประกอบด้วยตรงนี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นของสระว่ายน้ำเราจะมีตัว timer เป็นดิจิตอลนะครับ ตั้งเอาไว้ ด้านบนก็จะเป็น manual นะครับ ในส่วนนี้อ่ะแต่ การรดน้ำตรงนี้จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมแบ่งเป็นโซนไว้นะครับ ประกอบด้วยโซน 1 ถึงโซน 6 ตรงนี้นะครับ เป็นตู้ control ตรงนี้ ตรงนี้ผมเอากระดาษคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ่ะคร่าวๆตรงนี้คุณผู้ชม บ้านผมเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 โซนนะ เอาคร่าวๆอย่างนี้ก่อน อันนี้คือไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวจะทำเรียบร้อยเรียบร้อยมาให้ดูอีกทีนึง ตรงนี้จะเป็น auto off แล้วก็ main นะครับ ตรงนี้ผมตั้งระบบไว้ถ้า auto คือมันตั้งตามเวลานะครับ ถ้าเป็น manual ตรงนี้ก็จะปรับแล้วก็เปิดเลยนะครับ off ก็คือยังปิดอยู่นะครับ แล้วก็จะดูว่าเราจะควบคุมโซนไหนนะครับ ถ้าเป็น manual เนี่ยก็จะขึ้นไฟเห็นไหมปรับ manual ขึ้นหมดแล้วนะครับ ปรับไปเรื่อยๆ ต้องบอกว่าตรงนี้เราสามารถปรับมือได้ก็สามารถตั้งเวลาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชม ด้านในตรงนี้เป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย เอาเป็นว่าตรงนี้ผมไม่ลง detail ลึกเอาไว้เดี๋ยวผมมาขยายความในคลิปต่อๆไปดีกว่า เพื่อที่จะอะไรรู้ไหมคลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลง detail ตรงนี้นะครับผมมายืนอยู่บนพื้นไม้เทียมแล้วคุณผู้ชม ต้องบอกว่าร้อนนิดนึงนะครับมันกลางแจ้งนะ แต่ว่าสีนี่ไม่ได้ติดเท้านะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้นะครับเราจะทำการทำความสะอาดแล้วก็ลงสีตรงนี้ลงไปแล้ว 3 รอบนะครับ ทั้งหมดนี้ผมยืนไม่ไหวแล้วผมขอยืนข้างล่างก่อน ร้อน นะครับ ต้องบอกว่าพื้นตรงนี้นะครับเป็นพื้นไฟเบอร์ซีเมนต์นะกว่าจะมาเป็นพื้นแบบนี้ได้นะครับ เราทำการวางโครงสร้างนะครับ ด้วยล่าสุดเลยด้วยการเทพื้นซีเมนต์นะครับแล้วก็ขึ้นด้วยโครงเหล็กกัลวาไนซ์นะครับในส่วนนี้นะครับตอนที่เราขึ้นโครงเนี่ยเราก็ใช้เหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้ ด้วยความที่เหล็กกัลวาไนซ์ไม่ขึ้นสนิมนะเราก็ใช้ตัวสีกันสนิมของกัลวาไนซ์เป็นการทาเสริมรอยเชื่อมนะครับ ในส่วนนี้เราทำการขึ้นโครงเหล็กแล้วก็วางด้วยแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับหนา 4 นิ้วเป็นแผ่นพื้นนะ ตรงนี้อย่างที่บอกนะครับยังไม่ลง detail เยอะเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่าในการทำพื้นไม้เทียมเนี่ยทำยังไงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ขนาดประมาณ8คูณ6เมตรตรงนี้นะครับ เราจะทำการวางนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับ outdoor วางยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันบ้างครับว่าเป็นยังไงตามมาครับ ด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ อันนี้คือต้นมั่งมีนะครับ ต้องบอกว่าต้นนี้อายุประมาณ 60 ปีได้ ตอนนี้นะครับช่างกำลังจะต่อไฟ2ต้นไม้นะครับ ต้องบอกว่าซื้อต้นไม้มาแพงนะครับ กลางคืนก็ต้องมีไฟให้เขาด้วยนะ โดยไฟ2ต้นไม้อันนี้จะเป็นไฟลักษณะเฉพาะสามารถใช้ภายนอกได้คุณผู้ชมนะครับ ในส่วนนี้ช่างครับขอดู ตัวไฟหน่อยครับ มีตรงนู้นไหมนี่เลยช่างชี้ให้คุณผู้ชมดูหน่อยนี่เลยนะครับ มุมนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับจะไฟเนี่ยจะส่องสูงขึ้นไปได้ อย่างน้อยๆมีประมาณ 4 เมตรนะครับ อันนี้คือเป็นคล้ายๆแบบสปอตไลท์แบบมินิมอลแต่มันไม่ใช่สปอตไลท์เป็นไฟส่องต้นไม้ที่แบบกำลังไฟจะค่อนข้างสูงคุณผู้ชม ผมจะทำการติดตั้งนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆบ้านผมจะมีทั้งหมด 4 ต้นนะครับ จะมีต้นมั่งมีเมื่อกี้นี้ ตรงนี้เป็นต้นนางกวักนะครับ นางกวักผิวไม้จะสีดำนะครับ ตรงนี้เราจะใช้ติดไฟส่องเหมือนกัน ต้นตรงนู้นเลยเป็นต้นพยอมนะครับ ต้นพยอมนะ ตอนนั้นช่างกำลังเจียอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปหาช่างกันดูนะครับว่าช่างกำลังเจียอะไรและทำอะไรอยู่ตามมาครับ ด้านหลังของผมนะครับเป็นต้นพยอมนะ ตอนนี้นะครับช่างกำลังเจียเหล็กค้ำต้นไม้นะครับ ต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยเราใช้ไม้ค้ำคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นไม้ค้ำนะคุณผู้ชม ตรงนี้เราใช้ไม้ยูคานะครับ ขนาดใหญ่ 4 เมตรเลยในการค้ำต้นพยอมนะครับ แต่ว่าไม้พวกนี้เนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ไม้พวกนี้นะครับ นานไปมันก็จะเปื่อยนะครับ มันจะยุ่ย มันจะไม่แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ถ้าโดนแดดโดนฝนบ่อยๆ เราจึงต้องใช้เหล็กค้ำนะครับ เหล็กที่เราใช้ค้ำนะครับ จะเป็นเหล็กกลมนะ เหล็กกลมความหนาของเหล็กเนี่ยอยู่ที่ 2.3 มิลนะครับ แล้วก็ทาด้วยสีกันสนิมไปก่อน 1 ชั้นนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมนะครับ ตรงนี้ไปใกล้ครับ ตรงนี้เราทำการเชื่อมแล้วก็ทำการเจียแล้วด้วยนะครับ ตากล้องตรงนี้เราเจียแล้วนะครับ เจียจะเนียนเลยเห็นไหมฮะ นี่นะครับทำการเจียแต่งเหล็กนะครับ โดยที่เราค้ำขึ้นไปนะครับ โดยตัวเหล็กของตัวนี้นะครับ องศาในการค้ำเนี่ยจะเอียงน้อยกว่า 45 องศา อันนี้จะเอียง 45 ใช่ไหม แต่อันนี้จะเอียง ต้องบอกว่าเอียงมากกว่าแล้วกันเกือบๆต้องบอกว่าประมาณสัก 70 องศาได้นะครับ ในการค้ำตรงนี้ถ้าเอียงมากไปมันจะไม่สวยนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้เราใช้เหล็กหนาหมดเลย ผมบอกสเปคเหล็กได้ ตรงนี้เป็นความใหญ่อยู่ที่ 2 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็เหล็กต่อตรงนี้จะเป็นนิ้วครึ่งนะครับ โดยประมาณนะ ตรงนี้ค้ำแบบสบายๆเลยนะครับ อนาคตอยู่ยาวอยู่ถาวรแน่นอน ด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะงงว่าเราค้ำกับอะไร ตรงนี้เราลงเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ทำการเทตอหม้อ ตอหม้อเราเทใหญ่เลย แล้วก็ทำการวางเพจ แล้วก็ฝังพุกนะครับ ตรงนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับ ตรงนี้แน่นตับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเสริมข้างบนอีกนะครับ อีก 4 เส้น ตรงนี้เนี่ยก็เป็นคร่าวๆก่อน เดี๋ยวลง in detail เฉพาะจุดในการค้ำต้นไม้ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าวิธีการทำค้ำต้นไม้เนี่ยทำยังไงนะครับ วันนี้ได้ความรู้ไปต้องบอกว่าค่อนข้างหลายอย่างเลยใช่ไหมยังมีด้านหลังอีกเป็นยังไงตามมาดูครับ ต่อมานะครับในส่วนตรงนี้นะครับ หมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น ต้น ตีนเป็ดฝรั่งนะครับ สูตรนู่นเลยนะครับ จะเป็น ต้นเสม็ดแดงนะครับ แล้วก็จะเป็นต้น ชุมแสงนะครับ ตรงนี้เราเป็นไม้ลีลานะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจัดเสร็จเนี่ยจะเป็นสวนป่าอเมซอนนะครับ จะมีหมอกน้ำลงในเวลาที่เราตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถปรับเมนวลได้ด้วยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้คุณผู้ชมดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ลง detail เยอะ ในส่วนของตรงนี้ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของเราทำการทำแนวต้นไม้นะครับ ต้นไม้ต้นพวกนี้เราซื้อมาราคาไม่สูงนะ ซึ่งเราจัดสวนประดับตกแต่งเนี่ยให้เกิดความ smooth นะครับ นอกสุดเลยนะครับ เราใช้ตรงนี้เขาเรียกว่าหญ้าน้ำพุนะครับหญ้าน้ำพุที่เขาแต่งคาเฟ่กัน ตรงนี้เป็นสนหอมนะครับสนหอม แล้วก็ตรงล่างสุดนี้ก็จะเป็นต้นแพรวนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นเหมือนด้านนู้นเลยหนุนเขียวๆอย่างนู้นเลย เราจะปูหญ้าเต็มเสร็จนะครับ นี่เห็นไหม เยอะมากนะครับ ไม่ต้องแบบให้มันรกมากนะคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายในคลิปต่อไปก็คือ เราจะมาลง detail กันนะครับว่าจุดต่างๆเนี่ยเรามีวิธีการทำยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พื้นไม้เทียม ยกตัวอย่างเช่น การปูหญ้านะครับ เราจะพาไปดูด้วย แล้วก็ยกตัวอย่างเช่น ในการที่จะจัดระบบน้ำต่างๆนะครับ ให้เป็นอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ผมว่าหลายคนคงอยากรู้ด้วย แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือทำสวนป่าอเมซอน เดี๋ยวผมจะทำการติดนะครับ ตัว แรงดันน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่บนยอดไม้แล้วก็ให้มันเป็นละอองฝอยลงมา จะเป็นสวนป่าอเมซอนจะเย็นๆฉ่ำๆเลย ตรงนี้เดี๋ยวจะติดแล้วก็จะบอกวิธีการทำให้ดูในคลิปต่อๆไปคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ และต้องบอกว่าถ้าใครอยากจัดสวนแต่งสวนสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เราสามารถทำแบบ ต่อเติมก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นการทำพื้นไม้ทำหลังคาทำเก้าอี้ไม้อะไรประมาณนี้ แล้วก็สามารถ ดูแลเรื่องสวนให้คุณได้เช่นเดียวกันนะครับ คุณไปเลือกต้นไม้มา เราคิดค่า service แค่นั้นเองนะครับ โอเค ฝากด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่สนามกอล์ฟสวยมากเลยนะครับ และพบกันใหม่นะครับ ในตอนต่อไปนะครับ อยากต่อเติมบ้านติดต่อได้เลย add ไลน์ด้านล่าง หรือโทรที่เบอร์ 0881044888 นะครับ ไปกันก่อน สวัสดีครับ